กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้อง โอ้ย แม่น้องแกบุมสิเป็นตาล่อตาตอนแหละเจ็บตาพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เมื่อ สองสามมื้อแล้วแหละแม่น้องแกบุมเจ็บตา ตากระแดงเนาะ กำลังยางออกหน้าพี่น้อง หน้าพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแกบุมนอนพี่เมื่อคืนนี่เนาะ นอนดำนาซอยเพิ่นจากเมื่อสองเมื่อ ก็ กลางคืนนี่ก็ฝนตกพี่น้อง ตกแห้งแห้ง ว่าบ่แห้งก็แห้งเติบเริ่มเมื่อคืน ตกใจเบิดป่าลุงเลย ตอนนี้กำลังย่างออก ออกสิไป จะไปบุกน้องตาลว่าตื่นแล้วบ่ลื่นแนวใดเฮาสวยหนาเฮาก็ออกมาเลยพี่น้อง บ่ได้ทาหยังเลย โคตรดำ สวนมันก็เจ้าโพดว่างาม สัน คันสมมติว่าถ้าเป็นเขาก็สำอยู่ในเหล้าเนาะ อันนี้ก็สำเงินเลยพี่น้องมึงดู เขียวงามอะไรโล ป้าตัว แต่คือหมูมันหาย สะอ่อนเด้ พอน้องอนยไทยนา ตึก ตึก ตึกเอ้ย วายลูกเราบ่เดียวนี่ ไปไป ปลุกน้องตาลพี่น้อง อาโถ บ่ได้เอามา กูลืมแล้ว น้องตึกว่าเอารถเข็นมาอยู่อาซัน พอน้องแกบ่มอยู่กะเมื่อคืนนี่พี่น้องเพิ่นมาเอากะมาสามหน้า เห็นบ่บัดต่ออีเทิงนะ เอาลงมาให้แน่ มาบุกลูกเด้อลูกเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง หลังจากแม่น้องแก้มบุ๋มสิลงดำนาพี่น้อง ต้องทาครีมฮองฝืนกันแดดกันเนาะ โอ้มันสิกันยังได้หรือบ่หนาคือดำแท้พี่น้อง <laughs> หนาดำแห้งพี่น้องจ้า ช่วงนี้เป็นสิเป็นหนาเวียกหนางานเนาะตากแดดตากใน โอ้ยเบิดแล้วบ่เด้กุมบีบอยู่ใช้คือบ่มีแท้ เบิดแล้ว อย่างออกมามาเสริมสวยอยู่นาเขาคิดว่าเฮาอย่างออกมาก่อนเขาคิดว่าเฮาลงดำไห้ดำนาแล้วเนาะ ผมแบบว่ามันหล่นพี่น้องมันป่งเลยสีลุยสู้อยู่ทางหน้า โพดโพ จนเอาไม้แหย่เอาก่อนปะลุง <laughs> ถูกแหง มันมาอยู่ในหัวมันเนาะ พอได้ทา ปัญญาจอยสิคิดว่าแม่น้องแกบุ้มออกมาก่อนแต่เช้าแต่เช้า ลงโลกะลงมกนั่นแหละเพราะกะบ่มีดำปะลุง คันเฮาลกไว้กลางคืนกะก็ได้หลายเติบจังหน่อยก็ลงไปหมัดแล้ว เสริมสวยกว่าจากบาท ว่ายังทาหนาไปใส่นอกคือบ่เห็นบัด นี่คือครีม ครีมกันแดดปะลุงฮักซีเบิร์ดนั่นแหละ นี่ กันมันก็บ่อยู่ดอกเนาะคันแดดแห้งกะ บ่อยู่กับใครกว่าบ่ได้ท่าปะลุง สีปาก เดี๋ยวพวกมาดำลังเขาสิเต็ม ปากบ่แดง ไม่มีแรงจะเดิน ทาอีกก่อนปะลุงทาใหม่ก่อน สิเบิดเท่าไดแห่งกระทาเนาะ <laughs> หามลูกมาหามป้าไป ไปอาไปมึง อืมอืม เรียบร้อยแล้วจ้า สำเร็จท่าคือเก่าเลยพี่น้อง ทาเข้าไปกระดำปื้อๆ พี่น้องนาพอจะจ่อยนะย่างเบิดเพลอเปอเซอร์เลยพี่น้องจ้า เขาหมัดกะแล้วเขาก็สิย่างลงไปดำต่อปลาลุง มือนี่นะมืดผ้ามืดพ้นเด้อปลาลุงเด้อพวก พ้นกะสิตกกลางคืนแน่ๆเออกลางเว้นแน่ๆ เมื่อวานนี่แม่น้องแก้มบุ๋มหวานพูยพี่น้องเอ้ยมื้อนี่บ่ว่าติสิตกแฮง น้ำพุยก็สิไหลไปเบิดแล้ว ผลนี่เนาะ ว่าแล้วผ้าพ้นเฮาแต่งบ่ได้ เอาแต่มันสิเป็น ผักแหวนหน้าเมจืดก็เยอะมาก อืม มืดเกาะมืดกล่องเลยป่ะลุงไอ้ปะ ข้าวน้องตาลและพ่อน้องอเนยสนี ย่างลงไปสิไปดำนา ดำอีกประมาณ หามือก็คือสิเข่งคือสิขอนแล้วแหละป่ะลุงเอ้ย คือแนวใด โอ้ยน้ำ น้ำซับกระดอกกระเดียแทน น้ำหลายหลาย อืมอยากคือปลาบ่อน อืม ตะกะแม่น้องอเนยตกก่อนบ้านก่อนเมืองพี่น้อง <laughs> ตกแต่ เดือนหก แต่ผลสุดท้ายเขาบลกเอาซ้ำ อันนี้โพยังเบิดปลาลุงเลยโพ ยังตั้งเท่าไรไห้เนาะ ปัดดำอะไรได้เมื่อสามไห้ได้อยู่บ่เลย อืม ยังบ่ได้ดำปลาลุงตาขี้ข้าน ยังเยอะมากเลย พี่น้องกินข้าวกลางไหนาเลยพี่น้องเลย มียังไหนแนวกินนะพ่อ โอ้พี่น้องเอ้ยกินข้าว
ต้องพูดบ่
น้องนัดกับกิกิเอามา
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องที่เขาทำกันเด้อ
เฮาจะสิกินแบบใดเอง
มามามากินมากิน โอ้ยโอ้ยลุงลุงหยุดหยุดหยุด ยันได้กินหลายเด้เบิ่งค่ะ
ชีวิตชีวิตด้านหน้านี่แหละชีวิตเศร้าหน้าพี่น้องเอ้ย
สินี่สิหนังใหม่ง่ายพี่น้องตกใจไปตรงไหนยันบ่ได้กิน <laughs> อิ้ว
อ้าว มามามาเข้ามากิ๊ก
นั่งลงได้พอเอ้ยนั่งเอาขาหมอลง
โอ้ยเปื้อนเถอะ
อืมอืม
ไปอยากเราไปอยากนั่ง
นั่งรถ
ทำไมกิ๊ก จะสิเจ็บเจ็บคอแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวสำคัญเด้อ
กินข้าวกับดาดสิ้น แล้วจะซื้อว่าดาดสิ้น ฮะ ดาดเนื้อ ล้วนเนื้อ
ลาดเหนือล้วนเหนือ
หากบ้านเฮาเอิ้นดาดสิ้น แต่ทั้งนั้นก็ซื้อสิเอิ้นว่าล้วนเนื้อ เอิ้นต่างกัน
ยังบ่ได้พอให้ปลาลูกเอ้ย สันเข่าก่อนเลย บุกเป็นบุกเลย
อันเฮากินข้าวแล้วนี่สัมสีดำไว้บัด
ยาวไปเลยแล้วไทยขึ้นไปเลยแล้ว
ว่าให้นะคือสีดำบ่ได้เนาะ
อืมมาทางคำตะกะที่นี่
ขอน้ำลาย เอารถไทยมากก็บ่ได้เนาะ
อืม
ดูลงน้ำจะมันลง ไปหายบุกบุกบุกหากระตายเลย
นิ้วขาวปลาลุงเอ้ย
อืม ตอนนี้กินข้าวปั้นจกมวยเลย
บุบบัมบุบบัม
บุ้มมัมบุ้มมัมบุ้มมัม ดำนั่นแหละจะนั่งกินอยู่เพื่อนแบบสบายใจเลย
พอต้องตายแล้วกินเลย
จ้าเนาะแล้วก็เอาเนี่ย
ถ่ายห้อง
นาทีกินตั้งแต่ทำว่าน
อ๋อสิบโมงตื่นขึ้น คุณนอนตื่นมามากินแม่เมียพนันนอนพนันบนนาง
เนาะ
อืมพอพอเนาะ
อืมเขาจะมาตีนมือแทน ตีนมืออีกเลยแล้วปั้นกับได้
มากินปลาชอบคม
อืม น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อปลาลุงไว้พากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี เด็ดที่อากุบไหมแม่